มาครับเรามาทำคอนเทนต์นี้กัน น้ำตันครับพี่น้องน้ำตันจากท่อ ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเจอเคสลักษณะท่อตันแบบนี้ครับเราก็ต้องทำการทดสอบระบบดูก่อนว่า มันตันที่ท่อนไหนส่วนไหนยังไงครับ ผมก็จะเปิดถ่ายน้ำกุ้งนะครับแล้วก็กลับมาดูที่ท่อ ซึ่งพอถ่ายน้ำแล้วน้ำวิ่งมาล้นที่ท่อนนี้ หมายความว่าท่อที่ตันคือท่อนล่างนี้ครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็เกิดจากไขมันจากการประกอบอาหารเนี่ยครับจากร้านอาหาร เพราะฉะนั้นนะครับเราจำเป็นต้องมีถังดักไขมันเพื่อคอยตักไขมันไม่ให้ล้นเข้าไปในระบบท่อ ซึ่งอนาคตมันจะทำให้ท่อมันตันนะครับเราก็ต้องคอยหมั่นดูอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมันเกิดเหตุท่อตันขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการแก้เบื้องต้นด้วยตัวเราเองก่อนโดยใช้น้ำยาท่อตันเนี่ยครับลองหยอดดูก่อน ผมก็จะเอาน้ำยาท่อตันเนี่ยหยอดลงไปใน ท่อท่อนที่มันตันอยู่นะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันกัดไขมันออก อาจจะทำให้ท่อเนี่ยหายตัน ก็หยอดลงไปเลยครับ น้ำยาท่อตันอย่างนี้ใช้แล้วต้องระวังนะครับเพราะว่ามีค่อนข้างมีอันตรายมาก ถ้ากระเด็นโดนตาโดนผิวหนังเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแผลผุพองได้เพราะน้ำยาค่อนข้างรุนแรง หลังจากที่เทไปแล้วครับท่อก็ยังไม่หายตัน เพราะฉะนั้นครับขั้นตอนต่อไปผมก็จำเป็นที่จะต้องทะลวงท่อ เห็นไหมครับจากในคลิปเนี่ยไขมันออกมาจำนวนมากเลย แสดงว่าท่อเนี่ยมีการตันเป็นระยะเวลาที่นาน แล้วเราไม่ได้ทำการ ลอกท่อทะลวงท่อก็จะทำให้ไขมันเนี่ยสะสมแล้วก็ก่อตัวอยู่เต็มท่อจนวันหนึ่งน้ำก็ไม่สามารถไหลลงไปได้ครับ ก็ใช้การทะลวงเบื้องต้นก่อนครับอาจจะเอาสายยางสอดเข้าไป รวมไปถึงใช้เหล็กที่เป็นเกลียวครับสอดเข้าไป จากนั้นครับ ทำเองแล้วยังไม่หายตันผมก็เลยเรียกช่างมาทะลวงท่อเบื้องต้นครับโดยช่างเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่พร้อมกว่า มีสาย สปริงเนี่ยครับ แหย่เข้าไปในท่อนท่อ พอทะลวงแล้วครับท่อก็จะหายตันแต่ปัญหาใหม่เกิดขึ้นครับ คือในบ่อดักเนี่ย เส้นท่อเมนมันตันแทนเราก็ต้องมาไล่ดูต่อครับว่า มันตันจากอะไร นะครับโดยการเปิดฝาท่อของท่อเมนทั้งหมดเนี่ยขึ้นมานะครับ สาเหตุของท่อเมนนี้มันอาจจะเกิดจากตะกอนที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานครับเพราะผมถามจากเจ้าของที่เนี่ย เป็นระยะเวลา30กว่าปีนะครับที่เขาไม่เคยเปิดท่อ เปิดบ่อดักตรงนี้ครับแล้วก็ตักเศษตะกอนออก จะเห็นว่าจะมีเศษดินเศษทรายครับจำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับถ้าบ้านใครเนี่ย มีบ่อดักแบบนี้ครับ ให้มันตักสิ่งปฏิกูลออกนะครับนะเพราะจุดประสงค์ของบ่อดักก็คือ สร้างไว้เพื่อให้เศษหินดินทรายอะไรก็แล้วแต่ครับหรือว่าไขมันที่มาจากท่อเนี่ยมากองรวมกันที่บ่อนี้แล้วเราก็เปิดบ่อตักออก เพราะฉะนั้นครับบ่อนี้จะต้องใช้เครื่องมือการทะลวงที่ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าเป็นท่อเส้นใหญ่ ช่างก็เลยเอาเครื่องมือตัวใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาครับ เครื่องมือตัวนี้ครับ จะมีสายลักษณะที่ยาวและก็สามารถต่อได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปทำเองที่บ้านนะครับ อย่า คิดว่าใช้สายอะไรก็ได้นะครับเพราะถ้าเราทะลวงเข้าไปแล้วแล้วสายเนี่ยมันหลุดคาท่อมันจะทำให้ท่อตันแล้วก็แก้ยากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเลยจำเป็นต้องใช้ช่างครับเห็นไหมครับว่าข้อต่อเนี่ยจะสามารถต่อให้ยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วก็จะมีสลัก เกี่ยวไว้มันจะทำให้สายเนี่ยมันจะไม่ไปหลุดคาอยู่ในท่อ เราก็ทำการทะลวงกันไปครับทะลวงกันไปเรื่อยๆครับ จากนั้น ก็ ตักสิ่งปฏิกูลออกด้วยครับ เห็นไหมครับสิ่งปฏิกูลอยู่ในท่อเยอะมากนะครับ โดยบ่อที่3ครับบ่อนี้หน้าร้านแคลรี่บอย บ่อนี้ครับมีเศษหินดินทรายครับเกือบเต็มบ่อ ซึ่งถ้าดูจากในรูปเนี่ยครับบ่อค่อนข้างลึกนะครับ เห็นไหมครับดินเขาไปกองเต็มเลยครับ มันก็เลยทำให้ท่อเมนเนี่ยมันตันนะครับ จากที่เราทำการทะลวงกันไปสักครู่ใหญ่ครับน้ำจากท่อเมนก็ไหลแล้วครับ น้ำไหลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ ท่อเราก็จะ ไม่ตันใช้งานได้ปกติขอบคุณมากครับ